พุทธประวัติตอนที่แปดจ้า เราได้ละเครื่องผูกมัดคือความเป็นคฤหัสถ์เรียบร้อยแล้ว หมายถึงว่า พอเปลี่ยนยูนิฟอร์ม ใจก็ต้องเปลี่ยนตามยูนิฟอร์มไปด้วย ใจจะต้องเป็นนักบวช ความคิดถ้อยคำที่จะใช้ การกระทำ ต้องเป็นแบบนักบวช แล้วท่านก็เริ่มบำเพ็ญเนกขัมมะ ท่านก็ลำพึงว่าการบรรพชาของอันยอบเยี่ยมเราได้แล้ว เราได้บวชแล้ว เราจะบำเพ็ญสมณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่เรามีความเพียรเนี่ย สักวันหนึ่งเราย่อมจะได้รับความสุข จากการบำเพ็ญสมณ ธรรม คือการทำสมาธิ ถ้าหากไม่ทำสมาธิก็จะขาดไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา มีศีล ศีลทำเป็นบ่อกเกิดแห่งสมาธิ สมาธิเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญา ปัญญาในระดับที่เลยความคิดที่คิดไปไม่ถึงนั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญามันต้องไปด้วยกันไตรสิกขานี้ ความสุขในเพศสมณะที่ท่านสุเมธดาบสได้รับมีแปดประการคือ โอ้น่าสนใจจริงๆหนึ่ง ไม่มีการหวงแหนทรัพย์และของที่มีค่ามาก คือมาบวชแล้วเนี่ยเราไม่ได้ หวงแหนหรือผูกพันกับทรัพย์อันใดเลย เพราะชีวิตสมณะเป็นชีวิตที่แสวงหาแต่กุศลธรรมแต่เพียงอย่างเดียว ชีวิตสมณะเป็นชีวิตที่แสวงหาแต่กุศลธรรมแต่เพียงอย่างเดียว Only กุศลธรรมอย่างเดียว สอง แสวงหาบิณฑบาตที่ไม่มีโทษ แสวงหาบิณฑบาตที่ไม่มีโทษ หมายถึง ไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ต้องประกอบการหุงต้มอาหารเอง คือไม่หุงต้มเองไม่มีเตาไฟฟ้า แต่ว่ามีคนทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเป็นแต่เพียงไปบิณฑบาต ให้ลงมา บิณฑบาตพร้อมๆกันจะดี หรือไปเดินบิณฑบาต ถ้าหากเป็นผู้มีบุญ ที่สั่งสมมา ญาติโยมปวารณาตัวจะมาเลี้ยงที่วัด แล้วก็มาบิณฑบาตที่หอฉัน อย่างนี้ถึงเรียกว่าแสวงหาบิณฑบาตที่ไม่มีโทษ แล้วก็อย่าไปติดรสอาหารอะไรเลย มีแล้วก็กองกองแกมไป ให้มันหนักๆท้องก็เอาละ สาม บริโภคบิณฑบาต ที่เย็น หมายถึง ปราศจากการบริโภคด้วยอำนาจตัณหา อย่างนี้ เรียกว่าบริโภคบิณฑบาตที่
เย็น
เย็น สี่ ไม่มีกิเลส ที่เป็นเหตุบีบคั้นจากราชตระกูล ในเรื่องการเสียภาษี คือพอเป็นนักบวชแล้วเนี่ย พระราชาก็ดีผู้ปกครองก็ดีหรือกฎหมายบ้านเมืองก็ดีเนี่ย เขาไม่มา เก็บภาษีหรอก หาเลือดจากปูว่ายากแล้วหาปัจจัยจากพระยาก หรือจากนักบวชไม่มี มีแต่เอามาทำงานพระศาสนา และยังได้รับการเคารพกราบไหว้จากชนทุกชั้น ข้อที่ห้า ปราศจากความกำหนัด ความพอใจ ในเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภคทั้งหลาย คือเฉยๆกับของกินของใช้อะ เฉยๆไม่ได้ทะยานอยากอะไรอย่างนั้นเฉยๆทำให้ปราศจากภาระในการดูแลรักษาเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภค หก ไม่ต้องกลัวโจรปล้น เจ็ด ไม่ต้องคลุกคลีกับพระราชาและอำมาตย์ของพระราชา ไม่ต้องคลุกคลีไงแหละ เพราะฉะนั้นจะมาว่าไม่รับแขกนะ ไม่ต้องคลุกคลี ทำให้อยู่อย่างสงัดได้รับความวิเวกทั้งกายและใจ ต้องทำความเข้าใจนักบวชกันนะจ๊ะต้องเข้าใจ ไม่ใช่รังเกียจหรอกอยากเจออยากพูดอยากคุย แต่ว่า ก็ต้องให้โอกาสในการฝึกตัวด้วยเห็นไหมเหมือนอย่างท่านสุเมธดาบสนี่ไงล่ะจ๊ะ แปดไม่ถูกขัดขวางในทิศทั้งสี่ คือไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคในทิศทั้งสี่เลย จะหันหน้าไปไหนก็สบายสบาย มีปิติมีความเบิกบานเปรียบเสมือนนกที่จากคอนเห็นไหม มีอิสระที่จะบินไปทุกหนทุกแห่งตามที่ใจปรารถนา คือใจเนี่ยหันไปทิศไหนก็ไม่มีเครื่องกังวลสักทิศเดียว หันไปทางทิศเหนือก็ไม่กังวล ตะวันออกไม่กังวลทิศใต้ไม่กังวลตะวันตกไม่กังวล ดูแล้วมันเบิกบานสบายใจเพราะใจไม่มีห่วงไม่มีกังวลเลย นั่นคือข้อที่แปดทั้งหมดแปดข้อ ท่านสุเมธดาบสจึงมาเป็นสมณธรรมได้อย่างเต็มที่มาบวชเพื่อการนี้ แล้วท่านยังได้กล่าวถึงลักษณะ ของสถานที่จงกรมที่ดีด้วย การเดินจงกรมก็คือการเดินทำสมาธิ ต้องเข้าใจนะ มีเดินแก้เมื่อย
ครับ
กับเดินให้เมื่อยแต่เดินแก้เมื่อยมันก็นั่งสมาธิแล้วมันเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถมาเดิน แต่ก็อยู่ในสมาธิ ถ้าใจเป็นสมาธินี่เขาเรียกว่าเดินแก้เมื่อย ถ้าใจไม่เป็นสมาธิเนี่ยเดินให้เมื่อย ทางจงกรมที่ดีต้องเว้นจากโทษห้าประการ คือต้องเว้นจากห้าข้อนี้ คือหนึ่ง พื้นดินไม่แข็งและขรุขระ เพราะเท้าทั้งสองข้างจะได้ไม่เจ็บปวดพองขึ้น ซึ่งเป็นเหตุทำให้จิตไม่แน่วแน่ไม่ตั้งมั่น เรียกว่า กรรมฐานวิบัติ คือ กรรมฐานเสียไปเลย ก็เดินกระย่องกระแย่งอย่างนี้เนี่ยดูภาพเอาก็แล้วกัน อย่างนี้ไม่ใช่ทางจงกรม ดังนั้นพื้นที่เดินจงกรมควรจะเป็นดินหรือทรายที่อ่อนนุ่มและเรียบ เพื่อความถึงพร้อมแห่งกรรมฐานและทำจิตให้แน่วแน่ สองเมื่อมีต้นไม้อยู่ภายในที่จงกรม ศีรษะอาจชนกิ่งไม้ได้ ในขณะเดินจงกรม ทางรกด้วยแล้วมีกิ่งไม้มาเนี่ย ถ้าก้มลงข้างล่างกลัวจะไปสะดุดอะไรหัวก็ชนนี่ ถ้าเงยข้างบนก็สะดุดข้างล่าง อันนี้เป็นโทษของทางจงกรม สามสถานที่จงกรมไม่ปกคลุมด้วยหญ้ารกๆหรือเถาวัลย์เป็นเป็นต้นเพราะในเวลากลางคืนอาจจะเหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายได้ อาจเหยียบสัตว์ตาย หรือไม่ก็อาจถูกกัดตาย ไม่เราทำมันตายมันก็ทำเราตายแหละ อาจจะเจองู สี่ทางเดินจงกรมไม่แคบจนเกินไป จะได้เดินได้สบายๆไม่ต้องกลัวว่าเล็บ หรือนิ้วเท้าบ้างจะสะดุดขอบจงกรม ทำให้บาดเจ็บได้บางทีไปประหยัดที่ไอ้ความกว้างของจงกรมเล็กไปสะดุด แล้วก็ห้าทางจงกรมก็ต้องไม่กว้างจนเกินไป มันจะทำให้จิตที่พล่าน จิตมันก็จะกระจายเอาไปอยู่ขอบขอบ ทางจงกรมต้องพอดีพอดีอันนี้ก็ต้องศึกษาไว้นะจ๊ะไม่ศึกษาไม่ได้นะ ขนาดของเส้นทางจงกรมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้เนี่ย ยาวสามสิบเมตรแต่ความกว้างนี่ควรจะอย่างน้อยสักเมตรหนึ่ง ที่พื้นอ่อนนุ่มเกลี่ยทรายไว้เรียบ เพราะนั้นใครอย่าไปทำทางจงกรมไว้ที่บ้านเดินแก้เมื่อยก็เอา
ครับ
นะจ๊ะ เดิน หลังจากท่านสุเมธดาบสได้เดินจงกรมแล้วท่านก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถ เจริญกสิณบริกรรมบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในอาสมนั้น นั่งไปในอาสมไปนานๆในอาสรมไปนานๆครับ ใจมันก็ สงบไปได้ในระดับหนึ่ง ท่านก็มาพิจารณาดูเออ ถึงแม้เราจะมีอาสรมอย่างนี้มีบรรณศาลา แต่ก็ มันก็ยังมีโทษ ถึงแปดประการคือ คืออย่าลืมตอนนั้นท่านกำลังฝึกอยู่นะ ครับฝึกใหม่ ท่านอยากจะมักน้อยมันมากกว่านี้จะได้เกลี้ยง ก็เห็นโทษของการ อยู่ในอาสรมนั้น